ขอเทิดทูนบูชาครูบาอาจารย์ไม่เหนือเศียร และขอกล่าวสวัสดีทุกท่านที่มีความศรัทธาในบทสวดมนต์ และร่วมแชร์คลิปบทสวดมนต์ เพื่อสร้างบุญกุศลต่อๆไป ในวันนี้ช่องพุทธานุภาพจะขอนำเสนอ บทสวดพระคาถา พระสีวลีฉันข้าว หากท่านใดได้ฟังหรือได้สวดพระคาถานี้จาก 9 จบเป็น 108 จบ จะพลิกดวงชะตาชีวิตจากยากจนหรือตกต่ำ ให้กลายเป็นคนมั่งมีมั่งคั่ง ด้วยลาภยศเงินทอง ข้าวของ และโภคทรัพย์จะเพิ่มพูน เนืองนองมีกินมีใช้ ไม่รู้หมด ไม่รู้สิ้น เกิดเป็นบุญมงคลอันยิ่งใหญ่ หากท่านทั้งหลายพร้อมแล้ว โปรดว่านะโมไปพร้อมๆกัน3 จบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ สิทธัง นะชาลีติ ปสิทธิลาภา ปสันตจิตตา สัทธาโหนตุ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พะหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาลโภชนะ วิกาลโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สีวลีจะมหาเถโร สัพพะลาโภ นิรันตรัง ตะมหังสังฆัง สิรสานะมามิ นะโมพุทธายะ สิทธัง นะชาลีติ ปสิทธิลาภา ปสันตจิตตา สัทธาโหนตุ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พะหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาลโภชนะ วิกาลโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สีวลีจะมหาเถโร สัพพะลาโภ นิรันตรัง ตะมหังสังฆัง สิรสานะมามิ นะโมพุทธายะ สิทธัง นะชาลีติ ประสิทธิลาภา ปสันตจิตตา สัทธาโหนตุ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พะหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาลโภชนะ วิกาลโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สีวลีจะมหาเถโร สัพพะลาโภ นิรันตรัง ตะมหังสังฆัง สิรสานะมามิ นะโมพุทธายะ สิทธัง นะชาลีติ ประสิทธิลาภา ปสันตจิตตา สัทธาโหนตุ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พะหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาลโภชนะ วิกาลโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สีวลีจะมหาเถโร สัพพะลาโภ นิรันตรัง ตะมหังสังฆัง สิรสานะมามิ นะโมพุทธายะ สิทธัง นะชาลีติ ประสิทธิลาภา ปสันตจิตตา สัทธาโหนตุ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พะหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาลโภชนะ วิกาลโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สีวลีจะมหาเถโร สัพพะลาโภ นิรันตรัง ตะมหังสังฆัง สิรสานะมามิ นะโมพุทธายะ สิทธัง นะชาลีติ ปสิทธิลาภา ปสันตจิตตา สัทธาโหนตุ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พะหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาลโภชนะ วิกาลโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สีวลีจะมหาเถโร สัพพะลาโภ นิรันตรัง ตะมหังสังฆัง สิรสานะมามิ นะโมพุทธายะ สิทธัง นะชาลีติ ปสิทธิลาภา ปสันตจิตตา สัทธาโหนตุ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พะหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาลโภชนะ วิกาลโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สีวลีจะมหาเถโร สัพพะลาโภ นิรันตรัง ตะมหังสังฆัง สิรสานะมามิ นะโมพุทธายะ สิทธัง นะชาลีติ ปสิทธิลาภา ปสันตจิตตา สัทธาโหนตุ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พะหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาลโภชนะ วิกาลโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สีวลีจะมหาเถโร สัพพะลาโภ นิรันตรัง ตะมหังสังฆัง สิรสานะมามิ นะโมพุทธายะ สิทธัง นะชาลีติ ปสิทธิลาภา ปสันตจิตตา สัทธาโหนตุ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พะหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาลโภชนะ วิกาลโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สีวลีจะมหาเถโร สัพพะลาโภ นิรันตรัง ตะมหังสังฆัง สิรสานะมามิ เมื่อท่านทั้งหลายได้ฟังบทสวดพระคาถา พระสีวลีฉันข้าว จนครบ9จบเรียบร้อยแล้ว ขอให้ดวงชะตาชีวิตของท่านทั้งหลาย ให้พลิกจากยากจนตกต่ำ กลายเป็นมั่งมีมั่งคั่งด้วยลาภยศเงินทอง ข้าวของและโภคทรัพย์จะเพิ่มพูนเนืองนอง มีกินมีใช้ไม่รู้จักหมดจักสิ้นด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ